โอ้หมอก อย่างหนาเลย คือแบบ เหมือนชายแดงเนาะ <laughs> หมอกลง ฟ้าในป่ามองไม่เห็นเลยพอฝั่งนู้นน่ะ มืดตึ๊บเลย
รถขึ้นมาต้องเปิดไฟขึ้นมาเนาะ
เออ เนี่ย อีกสักแป๊บมันก็จะถึงตรงนี้เนาะ รถมา ไม่ใหญ่เจ้าจะแข่งกับเราอ่ะเนี่ยฮะ มืดจะค่ำเลยเนาะ ขณะนี้เวลา 7:43 น.ยังกะ18 นาฬิกาเลย เอ้ารถเหลือคันเดียว รถมา
จะโผล่มายังไงยังไงจากไหน
โผล่มาจากบ้านไงตรงนั้นน่ะเอ้าพ่อใหญ่จะไม่มีเบรกบ่
เอาเอาเอา พ่อใหญ่ประธาน ดูหูมันซะก่อน
เต
ดูก็เลยว่าล่ะ
อย่าบอกนะเจ้าจะเข้าปั๊มอย่าเด้ออย่าเด้อ
อ๋อมันเอาเกิบ ถูพื้นมันเกียบขี้ตมมา
<laughs> นึกว่ารถไม่มีเบรก
มอเตอร์ไซค์คันนั้นมันไปวิ่งขวาทำไมของมันวะเข้าร้านเนื้อแต่มึงวิ่งขวามาตั้งนาน
รถระวัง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  อ่ะอีหลาบ่ไปโรงเรียนแต่อีหลา
ว่ามื้อนี้โดดเรียน บ่ไปเราก็บ่รู้คือกันนั่นแหละ เราอยู่ไกล บ่รู้ว่าโดดเรียนหรือบ่โดดเรียนว่าติ